สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของปากกาสไตลัส goojodoq สาม รุ่นที่ปอยมีอยู่ให้ฟังกันค่ะ ที่ปอยมีอยู่จะเป็น goojodoq รุ่น แปด รุ่น สิบ แล้วก็รุ่น สิบสอง นะคะ ขั้นแรกเดี๋ยวปอยจะทดลองเขียนด้วยปากกาทั้ง สาม รุ่นให้ดูก่อนค่ะ เริ่มที่รุ่น สิบสอง รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนเลยนะคะ วิธีเปิดสวิตช์ก็คือ double tap ที่ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ ก็เขียนได้ดีมากๆนะคะ สำหรับ stylus goojodoq ทั้ง สาม รุ่นนี้สามารถวางมือเขียนได้เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นค่ะ เวลาเขียนเสร็จแล้วจะปิดก็ double tap เหมือนเดิมนะคะ ถัดมามาดูที่ goojodoq รุ่น สิบ ค่ะ อันนี้วิธีเปิดก็คือแตะหนึ่งครั้งที่ท้ายปากกานะคะ เวลาเขียนเสร็จก็แตะอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น goojodoq รุ่น แปด นะคะ วิธีเปิดก็คือกดสวิตช์ตรงนี้ค่ะ เวลาเขียนเสร็จก็กดปิดเหมือนเดิมนะคะ สำหรับการเขียนเนี่ยทั้งสามรุ่นก็ใช้เขียนได้ดีเหมือนๆกันเลยนะคะ ต่อมามาดูที่ข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นกันค่ะ เริ่มที่รุ่น สิบสอง นะคะ ข้อดีของรุ่น สิบสอง ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ หัวปากกาเนี่ยสามารถเปลี่ยนกับหัว Apple Pencil ได้นะคะ สามารถใช้ร่วมกับหัว Apple Pencil ได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ปอยใช้อยู่ก็เป็นหัวของ Apple Pencil นะคะ เวลาเขียนก็จะเขียนได้นุ่มนวลค่ะ เพราะว่าหัว Apple Pencil เนี่ยค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะคะ สำหรับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรุ่น สิบสอง ก็คือเวลาเปิดปิดใช้ double tap เอานะคะ ทำให้เวลามือเราเผลอไปโดนเนี่ยก็จะไม่ติดหรือว่าดับไปโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ ส่วนข้อเสียของรุ่น สิบสอง จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จนะคะ เพราะว่าที่ชาร์จเนี่ยทำมาสำหรับปากการุ่นนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เวลาจะชาร์จก็สวมไปที่ท้ายปากกาแบบนี้นะคะ ทำให้ถ้าสมมติว่าเราทำที่ชาร์จหายเนี่ยเราก็จะหาซื้อมาทดแทนได้ยากนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับข้อดีข้อเสียของรุ่น สิบสอง นะคะ ต่อมาดูที่รุ่น สิบ กันค่ะ นี่ค่ะสำหรับข้อดีของรุ่นที่ สิบ ก็คือที่ชาร์จนะคะ ที่ชาร์จของรุ่น สิบ จะเป็นที่ชาร์จแบบ Type C ค่ะ เสียบชาร์จไปตรงนี้นะคะ เนื่องจากที่ชาร์จ Type C เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นได้นะคะ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายค่ะ ทำให้รุ่นนี้สะดวกในเรื่องของการหาที่ชาร์จนะคะ ส่วนข้อเสียของรุ่นนี้ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนหัวกับ Apple Pencil ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในการเปิดปิดค่ะ รุ่นนี้ใช้แตะครั้งเดียวที่ท้ายปากกานะคะ ทำให้มือเราเผลอไปโดน ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำให้เผลอเปิดปิดโดยไม่ตั้งใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่น่ารำคาญใจสักนิดนึงค่ะ สำหรับรุ่นที่สิบก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นรุ่นที่แปดค่ะ สำหรับข้อดีของรุ่นที่แปดก็คือส่วนของสวิตช์ปิดเปิดนะคะ เนื่องจากเป็นแบบกดปิดเปิดแบบนี้ค่ะ ก็เลยไม่มีปัญหาเลยนะคะ ในการที่เราจะเผลอไปโดนแล้วเปิดปิดค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่ปอยชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนของที่ชาร์จก็จะใช้หัวชาร์จแบบเล็กแบบนี้ค่ะ เป็นหัวชาร์จของโนเกียสมัยก่อนนะคะ ใช้เสียบชาร์จไปที่ท้ายปากกาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็อาจจะใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าทำหายเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ไม่ยากค่ะ ส่วนข้อเสียของรุ่นที่แปดก็น่าจะเป็นที่ไม่สามารถเปลี่ยนหัวปากกากับ Apple Pencil ได้นะคะ สำหรับรุ่นที่แปดก็จะมีข้อดีข้อเสียประมาณนี้ค่ะ ต่อมามาดูที่เรื่องของเคสกันบ้างนะคะ เคสที่ปอยชอบใช้จะเป็นเคสแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่ให้ดูนะคะ เริ่มที่รุ่นสิบสองก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่เคสแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับรุ่น สิบสอง ใส่เคสแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เวลาเปิดปิด double tap เราก็สามารถ double tap ผ่านเคสได้เลยนะคะ เวลาจะชาร์จเราก็ถอดส่วนปลายออกมา แล้วก็ชาร์จได้เลยค่ะ อันนี้ก็ดีมากๆนะคะ ไม่มีปัญหากับเคสเลยค่ะ ต่อมาเป็นรุ่นที่สิบนะคะ ลองใส่เคสดูค่ะ นี่ค่ะ รุ่นนี้จะเผลอเปิดปิดง่ายนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ สำหรับรุ่นสิบใส่เคสแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเปิดปิดก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ สามารถแตะเปิดปิดผ่านเคสได้นะคะ แต่เวลาจะชาร์จเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานิดนึงค่ะ เพราะว่าที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาจะชาร์จเราก็ต้องเลื่อนเคสลงมานิดนึงก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราค่อยเสียบชาร์จนะคะ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะแต่วิธีแก้ก็อาจจะสามารถตัดเคสส่วนนี้ไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เอากรรไกรตัดเท่านี้ไปเลย แล้วก็ปิดตรงนี้ลงมาแบบนี้นะคะ ถ้าตัดเคสส่วนนี้ออกไปก็ทำให้เสียบชาร์จได้ง่ายนะคะ แต่อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามค่ะ แล้วก็สุดท้ายมาดูที่ goojodoq รุ่นแปดนะคะ นี่ค่ะสำหรับรุ่น แปด ใส่เคสแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาใช้งานก็สามารถกดเปิดปิดผ่านเคสได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เวลาจะเสียบชาร์จก็เปิดตรงท้ายออกมาค่ะ แล้วก็เสียบชาร์จได้ตามปกตินะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ กับเคสก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับข้อดีข้อเสียของปากกาสไตลัส goojodoq ทั้ง สาม รุ่นที่ปอยมีอยู่ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ